เรามาลองดูเป็นรูปแบบของโจทย์บ้างนะ เธอต้องแบ่งเป็นสามมิตินะ มันมีเรื่องสารละลายถูกไหมสารละลายประกอบด้วยตัวถูก ตัวทำ แล้วรวมกันเป็นสารละลาย ตัวถูกบวกตัวทำได้สารละลายถูกไหมครับ สังเกตที่แบ่งเป็นสามบรรทัดให้เลยตัวถูก ตัวทำแล้วก็เป็นสารละลายถูกไหมครับ ทีนี้สิ่งที่จะบวกกันได้ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะ คนละหน่วยกันบวกกันไม่ได้ เช่นพี่บอกว่าเอาเงินสิบบาทบวกกับเงินสองดอลลาร์เงี้ย บวกกันไม่ได้ มันต้องทำเป็นหน่วยเดียวกันก่อน อ่ะ ดูกันนะครับ เตรียมสารลาย สารละลายนะ โซเดียมคาร์บอเนต โดยการละลายโซเดียมคาร์บอเนตหนัก สองจุดห้าหนึ่งห้า มันเป็นการคอม combination กันแล้ว กี่โมลครับ ติ๊ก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 คือถ้าเราช้านะ ตรงนี้ก็ช้า อีกตรงนี้ก็ช้า <laughs> ช้าทุกตรงเลย เต่าเลย ตรงนี้หนักเท่าไหร่ บอกก่อน ร้อยหก ตรงนี้กี่โมล อ้าว ทำไมช้าอย่างนั้นล่ะ มันหาร มันหารถ้าไม่ดูจุดอ่ะ ไม่ มันต้องสองห้า มันหารได้สองห้า ถ้าเธอมองเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้านะ จะได้ สองจุดห้า เลื่อนไปสองจุด ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นั่นเอง เธอคิดภาพดิ ถ้าเธอเห็นตัวเลขปุ๊บ เธอได้ เธอได้โมมาเลยภายในเวลาสองวิอะ ในขณะที่คนทั่วไปเขายังนั่งบวกนี่อยู่เลยอะ เธอได้นี่แล้ว ไอคนอีกอีกคนหนึ่งกำลัง ยี่สิบสามคูณสองบวกสิบสองบวกสี่สิบแปด เธอนึกภาพนี่มันต่างกันกี่สิบเท่าความเร็ว มันไม่ใช่แล้วมันต้องอย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เลย ในน้ำ ศูนย์จุดสอง ลิตร หาร ศูนย์จุดสอง คือคูณห้าถูกไหมครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โมลาร์นั่นเอง เร็วขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ อ่ะ เรามาใส่ตรงนี้ให้มันสวยงาม กี่กรัมครับเนี่ย ห้า อ๋อ เดี๋ยวก่อน สองจุดห้าหนึ่งห้า กรัม ทำเป็นโมก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตัวทำละลายเราใช้เป็นกรัม เขาบอก เราไม่รู้ถูกไหม ไม่รู้อะไรเลย รู้ตรงนี้ อ่ะ ได้สารละลาย สองร้อย ลูกบาศก์เซน ทำเป็นลิตร อ่า ทำเป็นกรัมได้ไหมครับ ความหมายนั้นเขาก็ให้มาสารละลาย สองร้อย ลูกบาศก์เซนกี่กรัมครับ สองร้อยสี่ กรัม รู้น้ำหนักตัวถูก ตัวทำยังทีนี้ จับลบปุ๊บ ได้เลย เหลือ เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ลบนิดหน่อย สองร้อยหนึ่งจุดสี่แปดห้า ใช่ปะ ทำเป็นกิโลครับ ก็ ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่งสี่แปดห้า กิโล ก็ไม่ต้องใช้เวอร์ขนาดนี้ก็ได้นะ เวลาคิดจริงๆก็ สองศูนย์หนึ่ง ก็หรูจะแย่แล้วนะ แล้วช่องนี้เอาอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ อ๋อ กี่โมลต่อลิตรครับ ก็นี่ไง ได้มาแล้ว มัน ศูนย์จุดศูนย์สองห้า โมลต่อ ศูนย์จุดสอง ลิตรนะ จริงๆตรงนี้ไม่ต้อง อ่ะใส่ไป ทีนี้มาดูข้างล่างเขาให้เราใส่ เธอรู้ว่าความเข้มข้นมีทั้งหมดกี่หน่วย มันมีตามเนี้ย แต่ทุกหน่วยมี concept เหมือนกันคือเป็นสัดส่วนของตัวถูกข้างบน หารด้วย สารละลายข้างล่างเสมอ ยกเว้นอยู่ตัวเดียวคือตัวนี้ โมต่อกิโลหรือ molality ตัวนี้ข้างล่างตัวหารจะเป็นตัวทำละลายในหน่วยกิโลกรัมที่เหลือจะเหมือนกันหมดเลยนะตัวถูกหารด้วยสารละลายหารด้วยสารละลายอย่างอันนี้ครับ จะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ weight หรือเปอร์เซ็นต์ mass เนี่ยทำไงครับ มันต้องเอาน้ำหนักตัวถูกหารด้วย น้ำหนักของสารละลาย แล้วคูณร้อยถูกไหมนั้นอันนี้จะเป็น สองจุดห้าหนึ่งห้า หารด้วย สองร้อยสี่ แล้วก็คูณร้อย นี่คือของเปอร์เซ็นต์ mass ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by volume หรือ mass by volume เนี่ย เธอก็ต้องเอากรัมหารด้วยลูกบาศก์เซนถูกไหมมันตาม step ของมัน อ่ะ สองจุดห้าหนึ่งห้า หาร สองร้อย แล้วก็คูณร้อย ค่าคล้ายๆกันเห็นไหมแต่มันแต่มันจะไม่เท่ากันนะคล้ายๆกัน โมต่อลิตรเธอก็เอาโมหารด้วยลิตร ลิตรอยู่ไหนวะนี่อ่ะลิตรอยู่นี่เนี่ยก็โมหารลิตรไปนะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หาร ศูนย์จุดสอง ไอโมต่อกิโลเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นครับเธอต้องใช้ช่องนี้ เป็นกิโลกรัมของตัวทำละลายเท่านั้นนะเฉพาะตัวนี้นะครับก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หาร ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่งสี่แปดห้า x x x คือ mole fraction หรือ สัดส่วนโมสัดส่วนโมคืออะไรครับ สัดส่วน x นะครับ x คือสัดส่วนโม ภาษาไทยนะ รู้จักแล้วใช่ไหมเคยเรียนหรือยัง สัดส่วนโมเนี่ยคือโมของตัวถ้า x ตัวถูกก็คือโมตัวถูกหารด้วย โมรวมนั่นเอง เออ โมรวมเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อตรงนี้ให้ใส่โมรวมนี่เอง เดี๋ยวก่อนตรงนี้จะต้องตัวทำละลายมันคือน้ำใช่ไหมครับเราต้องทำเป็นโมให้ได้ กี่โมครับเนี่ย ตรงนี้เรารู้โมตัวถูกใช่ไหม ตรงนี้ต้องแปลงเป็นโมครับ กี่โมน้ำ ก็ จริงๆมันต้องโมมาใส่ช่องนี้นะ เพราะเป็นของตัวทำใส่นี้แล้วกัน ที่ยังว่างอยู่ ก็ สองศูนย์หนึ่งจุดสี่แปดห้า หาร สิบแปด เนี่ยครับ จะได้โมของน้ำ โมของตัวทำละลายนะ แล้วเธอก็จับโมสองตัวนี้บวกกัน อันนี้หาได้ประมาณเท่าไหร่ครับ บอกพี่สิ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เท่าไหร่
กว่า
สิบเอ็ด เหลือเศษ สามจุดสี่ ถูกไหม
สอง
สามจุดสี่แปดห้า
สิบเอ็ดจุดหนึ่งกว่าเก้า
สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แถวๆนั้นนะครับ จะได้ตรงนี้เป็น คิดเป็นเดี๋ยวก่อน แถวๆนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า แล้วกันอ่ะ งั้นโมลรวมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บวก สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ก็คือ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งห้า ถูกไหม สองหนึ่งสี่ อ๋อ สองหนึ่งห้า ถูกแล้ว อย่างเงี้ย เวลาจะคิด mole fraction ก็คือ เอา โมของตัวถูกนี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หารด้วยโมรวม โมรวมก็คือตัวเนี้ย บวกกับตัวเนี้ย บวกกันแล้ว กลายเป็น สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งห้า ถ้าหาโมตัวทำก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า หารด้วย สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งห้า นี่คือ mole fraction โมตัวนั้นหารด้วยโมรวมทั้งระบบ เข้าใจความหมายของหน่วยแล้วนะครับ นะ ทีนี้เวลาความยากในข้อสอบก็คือ เขาจะถามให้เราจับคู่แนวหนึ่งแล้วก็ให้เปลี่ยนนึกออกไหม เขาอาจจะให้สิ่งนี้มา สมมติให้สิ่งนี้มา แล้วมาถามอันนี้ เธอก็ต้องมานั่งเข้าตารางนี้ให้เป็น คือตารางนี้เป็นตารางแยกมิติออกมา เธอจะชัดเจนทุกตัว ไม่สับสนนะครับ โอเค ผ่านข้อนี้ เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเธอรู้ว่ามันมีตารางนี้อยู่เบื้องหลังนะ เธอจะไม่โดนข้อสอบหลอก ที่เธอโดนข้อสอบหลอกก็เพราะว่าเธอไม่รู้ว่ามันมีอย่างนี้ไง อ่ะลองดูข้อสองครับ หน้าสี่ข้อสอง copper sulfate หนักเท่าไหร่ครับ อีกแล้ว อย่าช้าครับ อย่าช้า เอาร้อย ห้าสิบเก้าจุดห้า ตีสักร้อยหกสิบแล้วกัน มันคงไม่ทำให้เรา
ร้อย
เอ็นไม่ติดหรอกเนาะ ร้อยห้าสิบเก้าจุดห้ามองไปร้อยหกสิบเนี่ย มันไม่ซีเรียสนะ พอมีจุดห้าน้ำ จุดห้าน้ำปุ๊บน้ำห้าตัวเท่าไหร่ สิบแปดห้า
เก้าสิบ
พี่จะเป็นบีเดอะสตาร์เนี่ย เก้าสิบก็เป็นสองร้อยห้าสิบกี่โมครับ
อ่า
ฮะ หารได้สองร้อยห้าสิบอ่ะ
สิบสองหารสี่เท่าไหร่
อ้าว เฮ้ย มันยังไงกัน
อ่า สิบสองบวกยี่สิบสี่หนึ่ง
ได้หนึ่งสี่สี่
สี่สี่
มันได้เลขหนึ่งสี่สี่อ่ะ สังเกตไหมพี่จะได้ตัวเลขมาก่อนแล้วจุดไม่รู้ ได้เท่าไหร่ครับศูนย์จุด
หลายศูนย์
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สี่ เออใช่ หน่วยเป็นโมนะตรงนี้ ได้แล้วเอามาใส่ตรงนี้ เอ่อตัวถูกละลายนะครับ เดี๋ยวก่อน ใส่ยังไงให้ถูก อันนี้เคยออกทุนญี่ปุ่นมานะข้อสอบแนวแนวเนี้ย จุดห้าน้ำเกี่ยวไหม เธอเอา copper sulfate จุดห้าน้ำไปใส่ในน้ำจุดห้าน้ำคือตัวถูกละลายหรือเปล่า เปล่าพอเธอใส่น้ำปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ในน้ำงั้นตัวถูกละลายจริงมีแค่ตัว copper sulfate เท่านั้น ทีนี้ copper sulfate มันคือร้อยหกสิบสิบใช่ไหมครับ ถ้าเอามาสองร้อยห้าสิบจะมีอยู่ร้อย หกสิบแล้วถ้าเอามาสามจุดหกอ่ะจะมีอยู่เท่าไหร่
ก็เอาไปคูณ
ก็เอา สามจุดหก คูณด้วย สิบหกส่วนยี่สิบห้า ใช่ไหม เออทันไหมเอ่ย เอา สามจุดหก คูณด้วย สิบหกส่วนยี่สิบห้า ศูนย์ตัดศูนย์ไปแล้วนะเนี่ยนี่คือจะได้น้ำหนักของ copper sulfate อย่างเดียวที่เป็นตัวถูกเพราะความชื้นเราไม่นับ บางคนถามน้ำหนักตัวถูกก็ซัดเลย สามจุดหก นั่นเลยโดนไปหนึ่งแล้ว ทำไง ได้เท่าไหร่นะ อ่ะช่วยพี่คิดหน่อยสิ มันก็คือหนึ่งสี่สี่คูณด้วยสิบหกนั่นแหละ แล้วก็ค่อยเลื่อนจุดเอา เท่าไหร่ครับ ใครนั่งคูณอยู่ตรงๆอย่างที่เขียนเนี่ยบ้าง ทำไงให้เร็ว
ทด สองสามศูนย์สี่
เท่าไหร่นะ
สองสามศูนย์สี่
อ่ะสองสามศูนย์สี่ก็คือสองจุดสามศูนย์สี่ถามว่าจุดรู้ได้ไงวะมันยังไม่ได้ไล่เลยก็มันต้องแถวๆนี้แหละใช่ไหม มันก็ต้องระดับเดียวกับโจทย์อะนะสามจุดหกได้สองจุดสามศูนย์สี่ตอนนี้ก็แล้วแต่บางคนทั้งทดก็เร็วบางคนคูณแปดแล้วก็คูณสอง คูณแปดคูณสองมันทำในใจได้ไงมันไม่เยอะ เพราะมันคูณแค่หลักเดียวแต่ถ้าสองหลักยังไงในใจไม่ไหวหรอกต้องคิดทดกระดาษทด ตอนถ้าพี่ทำตอนกลับบ้านเงี้ยไม่มีกระดาษทดยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยโหรถเมล์อย่างเงี้ย ก็ต้องคูณแปดคูณสองเอาในใจมันทำมากกว่านี้ไม่ได้ ทำเป็นโมครับ ก็ได้แล้วนี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สี่ โมถูกไหมอืม ไงต่อครับ ตัวทำละลายเขาบอกลงในน้ำจนได้สารละลายจนได้แปลว่าสามร้อยนี่คือ สามร้อยคือช่องไหน สามร้อยเนี่ยคือช่องไหนครับคือตัวทำละลายหรือตัวสารละลาย
สารละลาย
เอองั้นก็ต้องใส่ไปสามร้อยลูกบาศก์เซน ความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แปลว่ากี่กรัมครับ สามร้อยสามงั้นจับลบกันได้ ได้น้ำหนักตัวทำละลายทันทีก็คือสามร้อย สามร้อยจุดหก เก้าหกป่ะ
ใช่
อ่ะ ถัดมาถัดมา ทำทำเป็นกิโลก็แค่เลื่อนจุดไม่มีปัญหาอะไร ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์หกเก้าหก จริงๆ ศูนย์จุดสาม เข้าไปก็หรูแล้วนะคิดตัวเลขออกมาคิดเป็นโมลของน้ำครับช่องนี้เหมือนเดิมนะเหมือนข้อที่แล้วก็คือ สามร้อยจุดหกเก้าหก หารสิบแปด นะได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณเอาเอาตัวเลขประมาณหมดเลยครับ ต้องประมาณให้ได้ระดับหนึ่งอะนะ
หนึ่งจุด
หนึ่งจุด เท่าไหร่ หนึ่งสอง
หนึ่งจุดเจ็ด กว่า
แปดเจ็ด
เอ้ยหนึ่งเจ็ด
หนึ่งจุดหก
หนึ่งหก
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเท่าไหร่ ไม่ใช่หนึ่งจุดหกสิบหก
หนึ่งจุดหกกว่า
สิบหกกว่า
หนึ่งหกกว่า
สิบหกเท่าไหร่ครับ กว่าหน่อยๆใช่ไหมอ่ะตีถ้าเป็นสิบหกหน่อยๆขี้เกียจคิดแล้วถัดมา ช่องนี้โมลรวมก็จับบวกกันมะ สุดท้ายมันก็คือสิบหกหน่อยๆนั่นแหละ เพราะอันนี้มันน้อยมากถูกไหมครับ นะสารละลายรวมก็เท่านี้ก็เลื่อนจุดมาเป็น ศูนย์จุดสาม ลิตร นะครับ ใส่ตรงนี้ก็ใส่เหมือนเดิมเลยเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองจุดสามศูนย์สี่ หารด้วย น้ำหนักรวมคือสามร้อยสาม คูณร้อย สังเกตถ้าอันไหนเปอร์เซ็นต์ต้องคูณร้อยอันไหนไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องคูณร้อย อันนี้ก็เป็น สองจุดสามศูนย์สี่ หารด้วย เอ่อสามร้อย แล้วก็คูณร้อย นะ โมลต่อลิตรก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สี่ เอ๊ะ อ๋อขอจนได้แล้วก็จบแล้วไม่มีอะไร หารด้วย ศูนย์จุดสาม นะครับ
โมลาร์คืออะไร
โมล่าคือโมต่อลิตรไงครับนี่ไง โมตัวถูกส่วนลิตรสารละลายแต่ถ้าโมต่อกิโลคือโมตัวถูกหารด้วยอะไรครับ
โมลอ
โมเลลเนี่ยโมเลล โมเลลโมเลลเออนั่นแหละ ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์หกเก้าหก นี้ X ตัวถูกก็ ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สี่ นะครับ หารด้วยตัวเนี้ยโยงมันเลย สิบหก หน่อยๆเนี่ย ซึ่งมันมาจากค้างมาจากตรงนี้ไง มันต้องได้ตรงนี้ก่อน แล้วตรงนี้บางทีเธอขี้เกียจคิดสองรอบ เธอก็เอาหนึ่งลบด้วย สมมติเท่ากับ x ตัวถูกอะ เอาหนึ่งลบ x ตัวถูกก็ได้ x ตัวทำเลยทันที คิดรอบเดียวพอ พอเห็นภาพไหมนี่แหละ คือประมาณนี้ แต่ข้อสอบเลขจะสวย อาจารย์ก็จะออกให้เลขมันตัดกันได้หมด แต่ไม่ได้ตัดกันง่ายๆนะ ตัดอย่างที่ให้ทำตอนเรื่องก๊าซอะ ตัดได้แต่ตัดยากพอสมควร อ่ะ ถัดมาครับ มาดูอีกแนวหนึ่ง คราวนี้มาเป็นอย่างนี้บ้าง ข้อสาม นี่เขาบอกว่า เตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยใช้ผลึกโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวลที่เหลือเป็นความชื้น แปลว่าความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์ เธอไม่ต้องใส่หน้า เปิดเทอมเจออย่างนี้แหละ มันจะเป็นอย่างเงี้ย หนัก ยี่สิบ กรัม แปลว่า แปลว่าอะไร
ร้อน
แปลว่าเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์แค่เท่าไหร่เอง
สี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เออ ฮะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเท่าไหร่ สิบเก้าจุดสอง เออ ก็คือมีโซเดียมไฮดรอกไซด์แค่ สิบเก้าจุดสอง กรัม อ่ะ แล้วเธอก็ต้องมาคิดเป็นโมอีกนะ ลงในน้ำ สองร้อยแปดสิบ กรัม อ่ะ คิดตรงนี้เลย สิบเก้าจุดสอง กรัม ทำเป็นโมครับ กี่โม หารด้วย ปิ้ง เงียบ สี่ สี่สิบ ครับ ได้กี่โมครับ ศูนย์จุดสามแปด ใช่ไหม บางคนมายังไงวะ มันต้องเร็วอ่ะเธอ ได้นะ ได้จริงๆนะ ศูนย์จุดสามแปด confirm พี่ด้วย ใช่ปะ บางคนยังงงๆอยู่ ก็คือมันหนัก สี่สิบ เอามาหาร เท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูประโยคต่อไป ลงในน้ำ แปลว่าต้องแยกน้ำแยกเนื้อแล้วยังไม่รวมกัน น้ำ สองร้อยแปดสิบ กรัม ก็ใส่ไปเลยเห็นไหม อย่าเพิ่งไปใส่ลงสารละลาย เธอต้องดูโจทย์ดีๆนะว่า จนได้สารละลายหรือลงในน้ำเท่าไหร่ ถ้าอ่าน อ่านไม่ระวังนี่โดนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิโลกรัมได้อย่างสวยงามเลยตรงนี้ ศูนย์จุดสองแปด อย่างนี้นะครับ ได้สารละลายที่มีความหนาแน่นเท่านี้ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากจับอันนี้บวกกันถูกไหมครับ จับบวกกันไป ได้ สองร้อย เท่าไหร่วะ
เก้า เอ้ย
ฮะ
สองเก้าเก้า
เก้าเก้าจุดสองพอรู้ความหนาแน่นปั๊บก็เอามาได้ปริมาตรด้วย จะได้ปริมาตรเท่าไหร่ครับ สองเก้าเก้าจุดสอง คูณ คูณหรือหาร หนึ่งจุดสองห้า
คูณ เอ้ยหารหารหาร
D เท่ากับ M ส่วน V ถ้าอยากรู้ V เท่ากับ M ส่วน D ถูกไหมครับ เอามาหาร หนึ่งจุดสองห้า คือ ห้า ส่วน สี่ ก็คือคูณ สี่ หาร ห้า นั่นเอง นะได้เท่าไหร่ครับ ลองคิดในใจ
ประมาณสามร้อย
ก็คือเหมือนคูณด้วยจุดแปดนั่นเอง ทันพี่ไหมครับ ก็เอาแปดไล่ไปดิ แปด สอง สิบหก อืม ใช่ปะ สองสาม
โมมันต้องเป็นสี่จุดแปด
ตรงไหนเอ่ย
โมอะ
อ๋อ ใช่ สี่จุดแปด ขอบคุณครับ
สี่แปด
ศูนย์จุดสี่แปด เออ ตรงไหนมีเพี้ยนอีกปะ ไม่มีแล้วนะ ได้ตรงนี้นะครับ แล้ว ก็เสร็จหมดแล้วเนอะ ตามนี้ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ ทำเป็นลิตรก็ ศูนย์จุดสองสามเก้า สามหก ลิตร อย่างนี้ เรียบร้อย เออ โมน้ำอีกตัวหนึ่ง สองร้อยแปดสิบ หารสิบแปด สิบแปด หนึ่ง สิบแปด เหลือเศษสิบ สิบแปด สี่ สิบแปด ห้า เออ ได้ห้า ได้ หนึ่ง ห้า เหลือเศษอีก อ๋อ หนึ่งจุดห้าห้าป่ะ เหลือเศษ สิบ ก็คือ
ห้า
ห้า ห้า ห้า ไปเรื่อยๆ ห้า หก แล้วกัน อ่ะ หนึ่ง สิบห้าจุดห้าหก งั้นโมรวมตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้าจุดห้าหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด ได้เป็น สิบหก จุดศูนย์สี่ เอ้ย ศูนย์หก เออ ศูนย์สี่ ถูกละ อย่างนี้ถูกไหมครับ อ่ะ เวลาคิดตรงนี้ทำไง ก็เอามวลหารกัน ก็มี สิบเก้าจุดสอง หารด้วยมวล มวล มวลรวมคือ สองเก้าเก้าจุดสอง คูณร้อย ตรงนี้ก็ สิบเก้าจุดสอง หารด้วย สองสามเก้าจุดสามหก คูณร้อย ตรงนี้ก็โมล่า ศูนย์จุดสี่แปด หารด้วย ศูนย์จุดสองสามเก้าสามหก ไม่ต้องมาคูณร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่แปด หาร ศูนย์จุดสองแปด เห็นไหมครับ อันนี้ใช้เฉพาะตัวทำละลายเท่านั้น x ตัวถูกก็ ศูนย์จุดสี่แปด หาร สิบหกจุดศูนย์สี่ อันนี้ก็ หนึ่ง ลบ x ตัวถูก จะเร็วกว่าตั้งหาร เพราะโมลแฟกชันบวกกันต้องเป็นหนึ่งเสมอ ทันไหมครับ ไม่ยากใช่ไหม เอามาตีแผ่มันไม่ยาก แต่ไปใช้งานในโจทย์เนี่ย มันจะเอ้ย เราต้องทำยังไงวะ ถ้าเกิดจะทำนี้ขึ้นมาเองได้ มันก็จะดี แต่มันเสียเวลา เพราะแต่ละข้อจะมานั่งทำตารางเนี่ยทั้งทั้งตารางมันก็ช้า แต่ดูอย่างนี้ไปก่อน ดูภาพรวมก่อน แล้วพี่จะบอกให้ว่าข้อไหนใช้แค่ไหนพอ จริงๆ โจทย์มันก็บอกเธอแหละ พี่ไม่ต้องบอกหรอก ถ้าเธออ่านโจทย์เข้าใจนะ โจทย์มันจะบอกเธอเองเองครับ อ่ะ อีกแล้วครับ ตัวเดิม copper sulfate หนักเท่าไหร่ครับ ร้อยหกสิบอ่ะ ร้อยห้าเก้าจุดห้า นี้ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ ตีซะเป็นอย่างนี้ กี่โมลทันที ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ถูกไหมครับ ลงในน้ำ ร้อยแปดสิบ กรัม มีน้ำหนักตัวถูกเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิม บอกพี่แล้ว น้ำหนักตัวถูก ต้องเป็น สิบหก กรัมถูกไหม เพราะมันเลขมันลงตัวเป๊ะเลย คิดเป็นกี่โมลครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนะ น้ำเท่าไหร่ น้ำ ร้อยแปดสิบ กรัม กี่โมลครับ โห ข้อนี้เลขสวยสวย สิบ โมลพอดี พี่แต่งข้อนี้ตอนอารมณ์ดีมั้งเลยเลขสวย นะครับ ทำเป็นกิโลก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ลูกบาศก์เซนนะ สารละลายลบเขาได้บอกได้สารละลายเท่าไหร่ครับ กี่กรัมเนี่ย ยี่สิบห้าในร้อยแปดสิบเป็น เป็นสองร้อยห้ากรัมถูกไหมรวมแล้วอ่ะนะ ความความหนาแน่นให้มาแล้ว เอามาหารปั๊บได้ สองร้อยลูกบาศก์เซนพอดีเลย ทันพี่ไหมครับ M เท่ากับ D V เท่ากับ M ส่วน D ทันนะ สับสนประมาณนี้โยงให้นิดนึงอ่ะ นี้อ่ะ ถัดมา ยังไงต่อ โมโมรวมก็เป็น สิบจุดหนึ่ง โมถูกไหมรวมแล้วนะ ลูกบาศก์เซนทำเป็นลิตรก็ ศูนย์จุดสอง โห ข้อนี้เลขสวยสวย เปอร์เซ็นต์ครับก็คือ สิบหก หาร ร้อยแปดสิบ คูณหนึ่งร้อย อันนี้ก็เกือบสวยแล้วนะ แปดส่วนเก้า เท่าไหร่ครับ แปดส่วนเก้า
หารสองร้อยห้า
เออ ขอโทษ สองร้อยห้า ไม่ลง ถัดมา สิบหก หาร สองร้อย คูณหนึ่งร้อย โอ้นี่สวย แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ โมลต่อลิตร ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลาร์นั่นเอง โมลต่อกิโลก็ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดหนึ่งแปด อันนี้ก็คือ ห้าส่วนเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า ซ้ำนั่นเองครับ โมเลลใช้ M เล็ก x ตัวถูกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร สิบจุดหนึ่ง x ตัวทำก็คือ สิบ หาร สิบจุดหนึ่ง อันนี้คิดเลขได้นะ หรือจะจับลบกันก็ได้นะครับ เทคนิคเดิมเหมือนเดิม พอได้นะ ลองดูอีกข้อหนึ่ง ข้อห้า เตรียมแมกนีเซียมคลอไรด์โดยละลายผลึกแมกนีเซียมคลอไรด์จุดเจ็ดน้ำ หกสิบหกจุดสาม กรัมลงในน้ำจนได้สารละลายสามร้อยลูกบาศก์เซน ทำไงครับอ่ะตรงนี้แมกนีเซียมคลอไรด์หนัก เก้าห้าเอ้ยทำไมเร็ว บวกในใจแล้วใช่ไหมเยี่ยมครับ อ่าจุดเจ็ดน้ำน้ำตัวละสิบแปด สิบแปด เจ็ด ร้อยยี่สิบหกบวกเก้าสิบห้าเป็นสองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบเอ็ด คิดในใจออกไหม เฮ้ยเลขมันสวยเนาะก็คือ ศูนย์จุดสาม โม ได้แล้วนี่ ศูนย์จุดสาม น้ำหนักตัวถูกละลายต้องเป็นเท่าไหร่ครับหักน้ำออกไปแล้ว เท่าไหร่ สองยี่สิบแปดจุดห้าป่ะ เธอแค่เอา ศูนย์จุดสาม ไปคูณ เก้าสิบห้าเธอก็ได้แล้ว ใช่ไหม จริงไหมครับ เอายี่สิบเอ่อเอา เอา ศูนย์จุดสาม ไปคูณน้ำหนักของแมกนีเซียมคลอไรด์ไง ถัดมาอ่ะเขาบอกจนได้จนได้เห็นไหมมีคำว่าจนได้แปลว่าต้องใส่ตรงนี้เป็นสามร้อยลูกบาศก์เซน แล้วเดี๋ยวความหนาแน่นมันจะโยงมานี่เอง นะครับความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่ง เอาไปทำอะไรครับ เอาไป คูณหรือเอาไปหาร ปริมาตรเนี่ยเอาไป เอาไปคูณอ่าเพราะว่า d เท่ากับ m ส่วน v m เท่ากับ dv นั่นเอง คูณออกมาได้เท่าไหร่ครับหนึ่งสองหนึ่งคูณสามได้สามร้อย สามหกสามอย่างนี้ถูกไหม สามร้อยสามสิบหกจุดสาม นี่ ทันไหมครับ แล้วเราก็จะได้น้ำหนักของน้ำทันทีจับอันนี้ลบกันปั๊บได้น้ำเลยได้ อ่าสามร้อยเท่าไหร่วะ เจ็ด จุดแปดอ่า เราจะได้โมลน้ำทันทีคือสามร้อยเจ็ดจุดแปดหารสิบแปด เท่ากับกี่โมลนะ สิบแปดหนึ่งก็คล้ายๆตะกี้ป่ะสามร้อยกว่าๆเนี่ยนะสิบแปดหนึ่งสิบแปดแล้วเศษสิบสองหนึ่งสองเจ็ด สิบเจ็ด เออใช่ได้ประมาณสิบเจ็ดนิดๆเลยอ่ะ จุดหนึ่งแล้วกันอ่ะ เป๊ะเลยป่ะ เออเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็น โมลรวมก็เป็นสิบเจ็ดจุดสี่แล้วเห็นไหมครับกิโลกรัมก็ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดแปด ลูกลิตรไม่ต้องมีปัญหาก็คือ ศูนย์จุดสาม ลิตรนั่นเอง อ่ะ ใส่เลยครับ เปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบแปดจุดห้า หาร เท่าไหร่วะ สาม สามหกจุดสาม คูณร้อย นี่ก็เป็น ยี่สิบแปดจุดห้า หารด้วย สามร้อย คูณร้อย อันนี้เลขสวยได้เท่ากับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานี่ได้ ศูนย์จุดสาม หาร ศูนย์จุดสาม ก็เท่ากับ หนึ่ง โมลาร์ อันนี้ ศูนย์จุดสาม หาร ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ดแปด เลยเป็นโมเล x ตัวถูกเป็น ศูนย์จุดสาม หาร สิบเจ็ดจุดสี่ นี้ หนึ่ง ลบ x ตัวถูกง่ายกว่า